จากประเด็นร้อนเจ้าของโรงงานผลิตน้ำปลาร้าแห่งหนึ่งครับอ้างว่าถูกแม่ค้าออนไลน์ชื่อดังว่าจ้างให้โรงงานเนี่ยผลิตน้ำปลาร้าแล้วไม่ยอมรับสินค้า อ้างว่าสินค้านั้นไม่ได้มาตรฐานจนเกิดความเสียหายมูลค่ารวม 13 ล้านบาทนะครับแล้วก็เตรียมจะให้ทนายฟ้องร้องครับล่าสุดพิมรี่พายครับออกมาชี้แจงผ่านไลฟ์ถึงข่าวนี้ครับ
ทุกท่านก็จะสงสัยว่า คุณทรพแม่ค้าชื่อ ดังในออนไลน์ มีคนมาทวงเงินจริงไหม คำตอบก็คือ พิมพ์ไม่ได้เป็นหนี้เขา เขามาเสนอของ คุณภาพมาตรฐานที่เราตั้งเอาไว้ไม่ผ่าน เรา ก็ไม่ทำ เท่านั้น เท่านั้นเลย น้ำปลาร้า ไม่มีคุณภาพ ไม่ได้มาตรฐานตามที่แบรนด์ตั้งใจไว้ พิมพ์ไม่ทำไม่สั่งผลิต หลักฐานมีเยอะมาก แต่มันเป็นเรื่องของการทำธุรกิจ หลักฐานที่มัน ต้องสู้กันในชั้นศาลก็ต้องให้ไปเปิดเผยกันในนั้น ตอนนี้ ก็จะให้ดูแค่นี้ ไม่ทำ ไปเอาสูตรใหม่มา ไม่ทำไปเอาสูตรใหม่มา 100% ไม่ทำไปเอาสูตรใหม่มา ส่งของมา ไม่อร่อยไม่เหมือน มีกลิ่นอะไรไม่รู้ ไหนว่าทำได้ ไม่อร่อยไม่เหมือนมีกลิ่นอะไรไม่รู้ไหนว่าทำได้ ทุเรศมาก ไม่เอานะคะไม่เหมือน เสียหายมากเสียหายมาก จนถึงขนาดนี้ล็อตเนี้ย พิมพ์ก็ยังกองเอาไว้ในคลัง ไม่ออกสู่ตลาด พิมพ์ถามว่า ใครขาดทุน
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ